สวัสดีเจ้า เอฟ ซี ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคน วันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวยจะตำบะเขือเจ้า เผาบะเขือ จีพริก จีหอมแดง จีหอมแดงหอมขาว ก็ได้จะเสร็จแล้วก็จะเอาหอมขาวมาจี ต้องเผาบะเขือก่อนนะเจ้าเนาะ ก็ได้จะตำบะเขือลำๆเน้อ เอฟ ซี ได้พอแล้วก็ได้จิ้มได้กินด้วยกันนะเจ้าเนาะ เผาบะเขือจีพริกเป็นที่เรียบร้อย เอฟ ซี เจ้า เอฟ ซี เจ้า นี่ จีบะเขือ เผาบะเขือเรียบร้อย ก็มาแกะมาลืบ เปลือกพริกเปลือกบะเขือออกนะเจ้า เสร็จสับเรียบร้อยก็เดี๋ยวก็เขาก็จะตำเลยนะเจ้าเนาะ ก็แก่นบะเล็กบะเล่นยาวจัดหลัดปะโถดูตังลืบเนาะ เผาเรียบร้อยนี่ ตำบะเขือต้องใจเย็นๆนะเจ้าก็จะเผาบะเขือสุก เผาบะเขือแถมนะเจ้า บางคน เปิ้นก็บะจี้หอม บะจี้พริกอีนะเจ้า บางคนเปิ้นก็เอาพริกแต้นะเจ้า พริกแต้น้อย บางคนก็เอาหอมขาวหอมแดงหอมดิบเนี่ยเข้าใส่แบบง่ายๆ แล้วก็เปิ้นก็ไป เจ้าน้ำมันคั่วน้ำมันนะเจ้า อันนี้เราจี่ให้หน่อยให้มันหอม ใส่พริกใส่หอม หอมเตี้ยมหอมขาว หอมแดงเจ้า ใส่เรียบร้อย ใส่ไปด้วยกันเลย ตำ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 ก็เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเจ้า ใส่กะปิให้หน่อย บางคนเปิ้นก็มก ถ้าเปิ้นมกนี่เปิ้นจะบ่บ่คั่วนะเจ้า เปิ้นจะตำแล้วเปิ้นก็บ่ต้องคั่วก็ได้ อันนี้เราจะคั่วอยู่ เราก็ใส่กะปิที่บ่ได้มกอีกก็ได้ ถ้ามกมันก็หอม ใส่บะเขือเข้าไป บะเขือเราก็เอาจ้อนยักเอาก็ได้เนี่ยเจ้า ยักคำในนี่เลย เอาบะเขือมาตำใส่ตัวกันเนี่ย เขาจะใช้มีดก็ได้นะเจ้า เขาจะใช้มีดปาดก็ได้ อันนี้เขาก็ใช้จ้อนนะ มันตึงเปื่อย ใช้จ้อน ยักยักเข้าไป กระเดียวได้กินแล้วนะเจ้า เอฟ ซี เหมาะเหมาะขนาดหอมหอม เสร็จเรียบร้อย ใส่ห้าให้หน่อยเจ้า เอฟ ซี ใส่ห้าใส่กะปินะเจ้า ตามใจชอบ ให้มันหอม ให้มันล้ำ ใส่ห้าเรียบร้อย เนืดไปเนืดมา เสร็จสับเรียบร้อย ตั้งหม้อ ใส่น้ำมัน เจ้าน้ำมันให้มันหอมๆนะเจ้า ตำบะเขือนี่ถ้าบะเจ้าน้ำมันนี่มัน จะบ่ค่อยลำตั้งแต่ใด ใส่หอมเดือดขนาด นี่ เหมาะขนาดเหมาะขนาดโอ้โหเออ แบบหอมคือหอมขึ้น หอมแป้งหอมว่าฮะนี่นะหอมเจียวนี่ สูตรไทยสูตรมันเนอร์บางคนเปิ้นก็บ่คั่วนะจ๊ะบางคนเปิ้นก็บ่เจ้าน้ำมันแต่ทิพวรรณ จันทร์สวยจะชอบ ชอบเจ้าน้ำมันคั่วน้ำมัน เอาอุ่นๆเหมาะๆกินกับข้าวนึ่งนะเจ้า ใส่เครื่องปรุงรส ชูรสให้น้อย โอเค เด็กก็ต้มไข่ใส่กับ กินลำๆได้กินข้าวแต่กันเนอร์วันนี้ปอมืดปอข้ามละทิพวรรณ จันทร์สวยมาตำมะเขือนะเจ้า เอฟ ซี เนี่ยเหมาะขนาดเลยนะเจ้า ทีนี้ก็ได้อันโกยมาจีสักกำดะ โกยจีข้าวจีอีนะแมลงอีนะ อ่าเสร็จสับเรียบร้อย อ้าวสุกแล้วสุกแล้วตักได้เลยพร้อมเสิร์ฟ ได้ตำมะเขือหนึ่งจาน เอฟ ซี เหมาะเหมาะขนาดเจ้า ตำมะเขือสูตรเด็ด นี่ เอฟ ซี เสร็จสับเรียบร้อย หอมขนาดหิวข้าวขนาดเลยเจ้า ทิพวรรณ จันทร์สวยจะไปเซาะแค่หมูมากับเหมาะเหมาะนะเจ้าใครชอบใบสะระแหน่หรือว่าเอ่อใบ หอมด้วนนะเจ้าเนาะเอากับเหมาะขนาดลำขนาดเดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยไปกินข้าวกันนะเจ้าเนี่ยเนี่ยอ่ะไปไปไปกินข้าวด้วยกันเจ้ากิน